ครับทุกคน ผมก็ได้เดินมาถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับลำธารเล็กๆน้ำตกเล็กๆ แค่นี้ก็ ชื่นใจแล้ว ดูทุกคน แค่ได้ยินเสียงก็สบายใจแล้วสดชื่นแล้ว เนี่ยมันก็เป็นน้ำตกประมาณนี้ทุกคน เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอลงไปล้างหน้าล้างตาล้างอะไรสักหน่อยนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะทุกคน แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ล้างมือล้างหน้าล้างแขนนะทุกคน โอ้ฟองตกเลยนะทุกคนดีนะ ดู ผมต้องเอาไปล้างอีก ใช้การไม่ได้ แล้วก็ได้ดื่มน้ำเย็นๆนะทุกคน ผมจะเอาแช่น้ำน้ำตกไว้ ไว้มันเย็นเนี่ยเราได้กินมันได้ชื่นใจ นี่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ดู แค่นี้ก็ดีแล้วทุกคนดูดิ เอานี่แช่ไว้ในน้ำเลยให้มันเย็นๆอุณหภูมิเดียวกันเปิดฝา เยลลี่บิวตี้ทุกคน ลองไปหาซื้อได้ครับ สุดยอดเยลลี่บิวตี้ เราเปิดฝาแล้วแล้วเราดูได้เลยทุกคน อืม ของผมจะเป็นรสองุ่นนะครับ ไอ มีวิตามินซีสูงวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง และ บี สิบหก และ บี สิบสอง แบ็คคอเลส สุดยอดทุกคนมีวิตามินเยอะด้วยครับ ผมบอกไว้ให้เลย ใครอยากซื้อน้องๆอะไรจะไปหาซื้อนะครับ ไปซื้อได้เลย มี เซเว่นทุกสาขา มีเออใช่ครับ มีทุกเซเว่นทุกสาขาครับ สุดยอดทุกคน อืม เราเรากินเข้าไปใช่ไหมมันจะเป็นเยลลี่ด้วยทุกคนมันจะเป็นเยลลี่ เยลลี่ด้วยสุดยอดเลย อืม เยลลี่แบบเต็มปากเต็มคำเลยทุกคน เวลาเรากินใช่ไหมเราบีบเลยบีบกินเลย อืม โอเคครับทุกคนไปก่อนนะครับ